ศิวิไลมอลล์คืออะไร คือแพลตฟอร์มสัญชาติไทยที่เขาเป็นตัวกลาง อ่า ตัวกลาง เชื่อมโยงผู้ซื้อนะ และผู้ขาย อ่า ผู้ขาย มาใช้บริการนะคะ ในแพลตฟอร์มโดยผ่านกระเป๋า voucher อ่า วี ซี นี่คือ voucher นะคะ ซึ่งใครที่จะเข้ามาใช้บริการในแพลตฟอร์มนะ Civilimall เนี่ยจะต้องเติมเงินเข้ามาก่อนนะคะ เติมเงินนะ เหมือนกับเติมเข้ากระเป๋า wallet ตามปกติเลยนะ ผ่านเข้ามาในกระเป๋า voucher วี ซี เนี่ย voucher นะคะ ซึ่ง voucher ตรงนี้เราจะใช้จ่ายผ่านไปที่ร้านค้า เงินจะออกทางเดียวได้ที่ร้านค้านะคะ อ่า ทีนี้ต้องบอกแบบนี้นะ ที่ศิวิไลเนี่ยเขาจะมีรายได้ให้เรารับสองกระเป๋านะ กระเป๋าซ้ายมือเนี่ยเป็น อ่าเขาเรียกว่า voucher เอาไว้นะคะ มีเอาไว้ช้อปปิ้งฟรี ช็อปฟรีนะคะ ส่วนกระเป๋าขวามือเนี่ย พี เค ตรงนี้นะ ก็เอาไว้ถอน ถอน ถอนเงินได้เข้าธนาคาร ทีนี้นะคะ เมื่อเราเนี่ยเติมเงินเข้าไปนะคะ อ่ะสามร้อยนะคะสามร้อยเติมเงินเข้าไปสามร้อยบาท อ่ะทีนี้นะคะ เราเติมเงินเข้าไปสามร้อยคุณก็ไปใช้จ่ายผ่านร้านค้านะคะ จะซื้ออะไรในชีวิตประจำวันก็ซื้อได้เลยนะคะ แล้วก็คุณก็จะได้สินค้ามา อ่า สินค้าก็จะจะส่งไปที่บ้านคุณนะคะ แล้วแต่เลยนะคะ อยากใช้อะไรก็ใช้เนาะ ส่วนพอคุณได้สินค้าไปแล้วเอาไปใช้ตามปกติแล้วคุณจะได้อะไรนะคะ โอกาสทางธุรกิจค่ะ นะคะ วันนี้ซื้อสินค้าที่ไหนนะ ไม่ได้ธุรกิจซื้อที่ศิวิไลได้ธุรกิจได้เขาเรียกว่าได้สินค้าที่เราต้องการใช้ด้วยนะคะ แฟบสบู่ยาสีฟันข้าวสารอาหารแห้งต่างๆ สามารถไปซื้อได้ในแพลตฟอร์มศิวิไลเมื่อคุณมีโอกาสทางธุรกิจแล้วคุณจะได้ท่องเที่ยวฟรีไปด้วย อ่า เที่ยวฟรีนะคะ โดยนะคะ วันนี้สินค้าตรงนี้นะ มันจะเป็นสินค้าที่มันมีสินค้าสร้างรายได้ให้กับคุณนะคะ อ่า คุณจะได้รู้จักกับสินค้าที่สร้างรายได้ คือสวน Happy Fruity นะคะ อ่า หรือสวนกล้วย เอ ไอ นะ ที่ทุกคนเนี่ยมาซื้อลิขสิทธิ์กันตรงนี้นะ ใช้งบเพียง สามร้อย ครั้งเดียว ครั้งเดียวจบนะ รับกำไรยาวๆไปเลยนะคะ อ่ะ รับ รับกำไรตลอดชีวิตไปเลยนะคะ ยาวๆไปเลย ทีนี้พอคุณมีรายได้เสร็จแล้วไปยังไงคะ คุณก็จะมีเงินช็อปฟรีค่ะ เพราะใน อ่า ที่ศิวิไลเนี่ยเขาก็เป็นแอปช้อปปิ้งในมือถือ คุณก็มีเงินนะ จากการ อ่า คุณจะได้ลิขสิทธิ์ตรงนี้ไปนะคะ แล้วก็ไปสร้างรายได้ คุณก็มีเงินช้อปปิ้งฟรี เสร็จแล้วคุณยังจะมีสิทธิ์ได้นะคะ ความอุ่นใจนะ อุ่นใจได้อุ่นใจ อุ่นใจคือเขาจะมีประกัน ประกันอุบัติเหตุนะ ตรงเนี้ยซื้อคนเดียวคุ้มครองทั้งครอบครัวด้วยนะคะเขาเรียกว่าไทยแคร์นะคะ ไทยแคร์ตรงเนี้ย ซื้อคนเดียวนะคะ คุ้มครองทั้งครอบครัวนะ แล้วคุณยังจะได้ความมั่นคงนะ มั่นคงกับ ฟินเอ็กซ์ ความมั่นคงกับ ฟินเอ็กซ์ มันจะทำให้คุณเนี่ยวันหนึ่งคุณหยุดทำงานนะปลดเกษียณหรือคุณหมดแรงทำงานนะ หนึ่งถึงสาม ปีข้างหน้าคุณสามารถออกแบบรับนะคะ เดือนละ หนึ่งแสน ถึงหนึ่งล้านโดยประมาณการนะคะ อ่า ถึงล้านประมาณการนะ อ่า ประมาณการทีนี้นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้นะคะช้อปปิ้งฟรีมีความอุ่นใจนะคะ ซื้อคนเดียวต้องรับอ่าเขาเรียกว่าคุ้มครองทั้งครอบครัวแล้วคุณยังได้ความมั่นคงตรงนี้ด้วยนะคะ คุณจะ ใช้จ่ายโดยที่คุณไม่ต้องควักเงินสดก็คือฟรีนั่นเองนะคะ ทีเนี้ยนะคะ ตรงนี้ความมั่นคงที่รับเดือนละแสนเดือนละล้านตรงนี้นะ มันคืออะไรนะคะ มันคือการที่เราเนี่ยจะได้ นะซื้อลิขสิทธิ์ FinX นะคะ ก็คือการซื้อลิขสิทธิ์คัดลอกสัญญาณซื้อขายนะ อ่า ก็คือ Copy Trade นั่นเองนะคะ คือเป็นการ Copy Trade เข้ามา ซื้อลิขสิทธิ์จากเขานะ คุณไม่ต้องไปเฝ้าหน้าจอนะคะ อ่า เพื่อที่ทำการไปนั่งเทรดนะคะ ไม่ต้องปวดลูกตานะคะ อ่า แล้วเขาจะเน้นนะคะ รักษาทุนของคุณนะคะ โดยตรงนี้ระบบนี้เขาจะมีให้เฉพาะ คนที่เป็นสมาชิกศิวิไลเท่านั้น อ่า สมาชิก ซี วี แอล เท่านั้นนะ ใครสนใจทักมาได้เลยนะคะ เท่านั้น ซื้อข้างนอกไม่ได้นะคะ ตรงนี้ทั้งหมดทั้งมวลที่บอกแล้วนะ ไม่ต้องใช้เงินของตัวเองซื้อทุกอย่างนี้เลย คุณจะมีลิขสิทธิ์จากการที่คุณ ใช้งบเพียงสามร้อยนะ คุณจะมีลิขสิทธิ์กล้วย ไอ ไปสร้างรายได้นะ ใครที่สนใจอยากจะสร้างรายได้แบบนี้ พิมพ์ใต้คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ